กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ยี่สิบสอง ไม้ตะพด เจ็ดวันมาแล้วไพลินรอว่าเมื่อไหร่คนหน้าหวานจะยกโทษให้ไม่รู้อีกคนโกรธเพราะว่าหึงคุณวิเชียรหรือที่ไพลินขัดคำสั่งไม่ยอมออกไปทำงานในไร่ก็ไม่รู้คุณคำหวานไม่เปิดโอกาสให้ไพลินได้พูดคุยเอาแต่เดินหนีส่วนปิ่นโตนะหรอไม่ได้แล้วพี่เอื้องบอกว่าคุณหวานสั่งให้ไพลินหากินเองไพลินก็ต้องเข้าเมืองไปจัดซื้อจัดหาเครื่องครัวแล้วก็ทำกับข้าวด้วยตัวเองซะแล้วไพลินก็ทำเป็นแต่เมนูไข่ง่ายที่สุดก็ไข่ต้มวันไหนอากาศหนาวๆก็ข้าวต้มใส่ไข่พอได้ประทังชีวิตไปวันๆไม่อร่อยเท่าฝีมือคุณหวานเลยสักนิด เฮ้ยแค่ผู้ชายคนแรกที่ไพลินกำจัดออกจากชีวิตแล้วจากเนี้ยมันจะมีผู้ชายสักกี่คนไปตลอดชีวิตล่ะคุณหวานทั้งสวยทั้งเพียบพร้อมผู้ชายที่ไหนก็ต้องหลงขนาดไพลินเป็นผู้หญิงยังแทบจะถวายชีวิตให้อยู่ทุกวันแล้วต้องโดนลงโทษอะไรจากคุณหวานบ้างล่ะถ้าเขาไปกำจัดผู้ชายคนนั้นออกจากชีวิตของอีกคนแค่คิดไพลินก็สะท้านในหัวใจตัวเองแล้ว ได้กินสักที สาวหน้าคมก่อไฟต้มข้าวต้มใส่ไข่เป็นอาหารเย็นส่วนพรุ่งนี้นะหรอก็ต้องเป็นไข่ต้มไม่ก็ไข่ทอดซึ่งจะต้องห่อไปกินที่ไร่ด้วยไพลินตักข้าวต้มใส่ถ้วยเล็กๆเอามานั่งกินคนเดียวบนแคร่ที่เดิมกินไปตาก็มองบ้านสาวหน้าหวานไปด้วยนี่ก็นานแล้วนะไม่เห็นหน้าอีกคนเลยไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหวานๆคุณหวานสั่งมาว่าไม่อยากเห็นหน้าห้ามไพลินเสนอหน้าไปหาเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะไม่ยกโทษให้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกฝ่ายจะยกโทษให้ตอนไหนคนผิดแบบไพลินนะหรอก็เลยต้องนั่งกินข้าวต้มแล้วก็นั่งมองหลังคาบ้านไปเรื่อยๆแบบไม่มีกำหนด มัวแต่คิดเพลินตักข้าวต้มคำแรกเข้าปากเฮ้ยน้ำตาแทบเล็ดลืมเป่าแล้วมันก็ลวกปากลวกลิ้นไปหมดคุณหวานทำให้ไพลินกังวลคิดถึงแทบจะบ้าตายอยู่แล้วไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรหรอกหรือว่าไพลินควรจะฝ่าฝืนคำสั่งเข้าไปขอโทษอีกคนดีนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่นี่แล้วสันดานชั่วของไพลินก็เริ่มที่จะทำงานแล้วล่ะมันครอบงำจิตใจของไพลินจนหมด วันนี้แหละไพลินจะไปขอโทษคุณหวานเอง คิดแล้วไพลินก็รีบตักข้าวต้มจนหมดถ้วยแล้วขายาวๆก็สาวไปที่บ้านของอีกคนทันที อ้าวคุณไพลินมีอะไรหรือเปล่าคะพี่กำลังจะปิดบ้านพอดี เอื้องวันนี้นอนเฝ้ากำนันแทนคุณหนูเพราะคุณหวานป่วยไม่สบายขึ้นไปนอนบนห้องของตัวเองแล้ว คุณหวานอยู่ไหมคะพี่เอื้อง ไพลินยืดขายาวๆของตัวเองขึ้นเมียงมองเข้าไปในบ้านหวังจะเห็นอีกคนเธอจะมาขอโทษที่ขัดคำสั่งคุณหวาน อ๋อคุณหนูไม่สบายนะคะนอนอยู่บนห้องนู่นวันนี้พี่มานอนเฝ้ากำนันแทน หรอคะ เราเป็นอะไรมากหรือเปล่า ยิ่งได้ฟังว่าอีกฝ่ายไม่สบายไพลินก็ยิ่งร้อนรนจนคิดถึงคิดถึงจะเป็นบ้าเป็นห่วงจนแทบจะขาดใจอยู่แล้ว เห็นบอกว่าปวดหัวนะคะพี่จะปิดบ้านแล้วนะ แล้วเอื้องก็ปิดประตูล็อกแน่นหนาตามคำสั่งของคุณหนูคำหวานคุณหวานสั่งว่าไม่ให้คุณไพลินเหยียบเข้ามาในบ้านจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากคุณหนูก่อน ไพลินเดินกลับบ้านของตัวเองไปหยิบอุปกรณ์งัดแงะพร้อมกับเปลี่ยนชุดให้เหมาะสมวันนี้เธอจะต้องขอโทษคุณหวานให้ได้สาวในชุดกางเกงสีดำวิ่งมาจากบ้านที่ตัวเองพักจนมาถึงหลังบ้านของสาวหน้าหวานแล้วไพลินก็เริ่มการปีนขึ้นโอ่งจากนั้นก็กระโดดไปที่หลังคาห้องครัวเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆเพื่อจะหาทางปีนขึ้นหลังคาด้านบนสุดของบ้านเมื่อขึ้นได้แล้วก็เอาเชือกคล้องมาหาจุดที่แข็งแรงที่สุดซึ่งพอจะรับน้ำหนักของตัวเองได้ไพลินผูกเชือกเข้ากับตัวเองแล้วทำการโรยตัวลงมาหาหน้าต่างวิชาโจรที่เคยได้ร่ำเรียนนั้นต้องงัดเอาออกมาให้หมดไพลินหยุดอยู่ที่ระเบียงด้านนอกของสาวหน้าหวานเธอทำการสอดเจ้าลวดเข้าไปเพื่อผูกกับกลอนประตูจากนั้นก็คลิกคลายมันออกทั้งบนและล่างเท่านี้ก็เปิดประตูระเบียงออกได้แล้วกว่าจะได้นั้นก็เล่นเอาเหงื่อตกก็ตั้งแต่เกิดมาน่ะไม่เคยคิดจะปีนเข้าหาใครมาก่อนไพลินรีบเดินย่องเข้าไปในห้องของสาวหน้าหวานก่อนที่จะเห็นคนดีสุดที่รักนอนหลับอยู่ไพลินเดินไปเปิดไฟก่อนจะนั่งคุกเข่าข้างๆเตียงของเขาอืมเอามืออังหน้าผากตัวก็ไม่ร้อนพี่เอื้องบอกว่าปวดหัวธรรมดาไม่ได้เป็นอะไรมากพอมาเห็นหน้าค่อยเบาใจขึ้นมาหน่อย ด้านคนที่หลับนั้นเธอลืมตาตื่นขึ้นมาทันทีเพราะว่าโดนสัมผัสจากอีกฝ่ายแล้วคำหวานก็ต้องตกใจมากนี่คนหลายใจขึ้นมาที่ห้องเธอได้ยังไงกันนะ ขึ้นมาได้ยังไง คำหวานกดเสียงต่ำถามคนหลายใจเฮ้ยเธอแสนจะโกรธเคืองอยู่แล้วนี่ก็ดึกมากแล้วแต่ถ้าเอะอะมาเทิงเดี๋ยวคนจะได้ตื่นกันทั้งบ้านนะสิ ไพลินในตกใจที่ตอนแรกสาวหน้าหวานลืมตาตื่นก่อนจะกลับมาแล้วนั่งคุกเข่าสำนึกผิดแบบเดิม พี่ปีนหน้าต่างขึ้นมาค่ะ คนทำผิดตอบเสียงง้อยๆแล้วชี้มือไปในทิศที่ตัวเองเพิ่งเดินมา คำหวานลุกขึ้นเธอนั่งลงหย่อนขาบนเตียงแล้วก็คว้าเอาไม้ตะพดของพ่อฟาดไปทีหนึ่งที่หลังของคนอาจหาญลักลอบปีนเข้าหาเธอไม่มีใครสั่งสอนหรือยังไงว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะไม่สมควรเสียงปักดังขึ้นคนโดนตีหน้านิ้วด้วยความเจ็บก่อนไพลินจะก้มหน้าสำนึกผิดตามเดิมอีกตั้งใจจะมาขอโทษเห็นทีคงได้ความผิดมาอีกกระทงซะแล้วมันดีหรือแย่กว่าเดิมไพลินก็ไม่อาจจะรู้ได้ ด้านคำหวานนั้นเธอไม่อยากเสวนากับคนที่สร้างเรื่องให้เธอไม่สบายใจมาหลายวันเธออยากจะไล่เขาหนีไปให้พ้นพ้นไร่แต่คำหวานจะผิดคำสัญญาที่พูดเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมปีนขึ้นมาแบบนี้คิดอะไรไม่ดีหรือเปล่า เปล่านะคะพี่เป็นห่วงคุณหวานค่ะเห็นว่าปวดหัวเราก็อยากมาขอโทษที่ทำให้ไม่พอใจ สาวหน้าคมเงยหน้าขึ้นมาพูดกับคนที่ตัวเองรักนักหนาไม่ได้เห็นหน้าตั้งเจ็ดวันแสนคิดถึงคำหนึ่งหาอยู่ทุกวันเลยนะ พี่ไพลินชอบพี่วิเชียรเหรอถ้าชอบหวานจะได้ช่วยถ้าเกิดได้สมหวังลงเอยกันแล้วก็ย้ายออกไปจากไร่นี้ซะ คำหวานสุดแสนจะเสียใจทั้งเกลียดคนหลายใจนี่อีกปากบอกว่ารักเราต่างๆนานาพอเจอคนที่ถูกใจกว่าเขาก็โผล่เข้าหาซบอกอยากเกลียดอยากจะฆ่าอีกฝ่ายให้ตายตกซะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่ไม่เคยนึกรักนึกชอบใครพี่รักเพียงแต่คุณหวานคนเดียวอย่าไล่พี่ไปเลยนะคะสงสารกันเถอะพี่ไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ ไพลินยกมือขึ้นมาพนมไหว้สาวหน้าหวานหากจะคิดพิศวาสใครก็ตามก็มีแต่คนที่นั่งอยู่ต่อหน้ากันนี่แหละที่ไพลินเฝ้ารักแล้วก็ตามหามาตลอดชีวิต แล้วทำไมถึงได้ขัดคำสั่งหวานออกไปกับเขาทั้งวันถ้าไม่ชอบแล้วทำแบบนั้นทำไมกัน คำหวานนึกถึงที่ไรก็โกรธทุกครั้งมือเงื้อไม้ตะพดขึ้นมาอีกหวังจะตีคนหลายใจให้หายแค้นดีนะเธอยังไม่ได้ตอบรับรักไปไม่เช่นนั้นพี่ไพลินคงจะหัวเราะเยาะเธอลับหลังหาว่าเธอใจง่ายแค่เขาโกหกเธอก็หลงเชื่อเป็นตุเป็นตะซะแล้ว ตีพี่เลยค่ะถ้าจะทำให้คุณหวานหายโกรธที่พี่ขัดคำสั่งก็เป็นเพราะพี่หึงพี่ไม่อยากให้คุณหวานคุยกับผู้ชายที่ไหน เฮ้อหึงหวานจนเอาตัวเองเข้ามาแทรกเนี่ยนะคะออกไปด้วยกันทั้งวันค่ำมืดก็ยังไม่กลับมาไปถึงไหนกันแล้วคะ คุณหวานกำลังเข้าใจผิดพี่นะคะ พี่กับคุณวิเชียรไม่ได้มีอะไรกัน แค่นั่งรถเราไปเล่นกันที่ท้ายไร่ อ๋อ ไปพลอดรักกันถึงท้ายไร่เลยเหรอคะ ไม่อายผีสางเทวดา ทำไม ถ้าอยากมาก ก็ไปเข้าในโรงแรมสิ ในเมืองก็มี มาทำบัตรสีที่ไร่ของหวานทำไมกัน ออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ หวานเกลียดพี่ไพลิน ไม่อยากจะเห็นหน้าแม้แต่นิด พี่ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ถามคุณวิเชียรดูก็ได้ คุณหวานอย่าเกลียดพี่ได้ไหมคะ พี่ทนไม่ได้หรอก ถ้าคนที่รักเกลียดพี่ ไพลินเสียใจจนร้องไห้ ก็สาวหน้าหวานบอกว่าเกลียดกันแล้ว มันเจ็บยิ่งกว่าเอามีดมาแทงหัวใจซะอีก หวานไม่ถามใครทั้งนั้น มันไม่ใช่เรื่องของหวาน อยากรักกันก็รักไปสิ พี่ไพลินจะอยู่ที่ไร่นี้นานแค่ไหนก็ได้ หวานไม่ลืมสัญญาหรอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่จะออกไป เชิญได้เลยนะคะ เราไม่ต้องบอกหวาน คุณหวานเชื่อพี่เถอะนะคะ พี่ไม่เคยคิดอะไรกับผู้ชายคนนั้น พี่แค่อยากจะแยกเขาออกจากคุณหวาน เพราะพี่หวง พี่หึง พี่ไม่เคยนึกรักนึกชอบผู้ชายเลย ก็ไม่น่าสักหน่อยนี่คะ บางทีพี่อาจจะอยากเปลี่ยนรสชาติ บางทีผู้หญิงอาจจะสนองไม่ถึงใจพี่ก็ได้ โธ่ คุณหวานอย่ามองพี่ในแง่ร้ายแบบนั้นเลยนะคะ ไพลินทั้งร้องไห้ทั้งอ่อนใจ สาวหน้าหวานไม่ยอมรับคำขอโทษ แถมยังไม่ฟังเธอสักนิด แล้วแบบนี้ต้องทำแบบไหน ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมล่ะ หวานขอคืนคำบอกรักของพี่ไพลิน ต่อจากนี้ไม่ต้องมาที่นี่ ถ้าไม่เจ็บไม่ตายจริงๆ เจอกันก็ไม่ต้องทัก ให้ถือว่าเราไม่เคยรู้จักกัน อยากจะอยู่ยังไง ทำอะไร หรืออยากจะรักใครก็เชิญตามสบายเลยค่ะ ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ แล้วห้ามทำแบบนี้อีก ไม่งั้นหวานจะไล่พี่ออกไปจากไร่ แล้วคำหวานก็ล้มตัวลงนอน หันหน้าหนีไพลินทันที ยิ่งมาคิด ก็ยิ่งโกรธ อยากจะเอาไม้ฟาดหน้าสวยๆให้ชาไปเลย เจ้าชู้สำส่อน พากันไปพลอดรักถึงท้ายไร่ บัดสีบัดเถลิง ผีแถวนั้นน่าจะจับหักคอตายไปทั้งคู่ คุณหวาน เชื่อพี่เถิดนะคะ พี่รักคุณหวานคนเดียว ไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก ออกไปได้แล้ว หวานจะนอน <laughs> พี่ไม่ออก จนกว่าคุณหวานจะเชื่อพี่ แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม พี่อาจจะผิดที่พี่ทำแบบนั้น เพราะว่ามัวแต่หึง พี่ไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี จนทำร้ายความรู้สึกของคุณหวานจนเลยเถิดไปไกล ต่อไปเนี้ย พี่ไม่ทำแบบนั้นอีก พี่จะไม่เอาตัวเข้าไปขวาง จนเข้าใจผิดกันไปแบบนี้ ก็บอกให้ออกไปไงล่ะคะ ไม่ออกค่ะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ